อ่าสวัสดีครับช่างแล็กนะครับอ่า อ่าคลิปนี้นะครับเรามาดูเจ้า Inverter ตัวนี้กันนะครับ อ่าหลายคนถ้าติดตามคลิปผมอยู่นะครับอ่าจะจำอาจจะจำนะครับเจ้าตัวนี้ได้นะครับนี่เพิ่งทำคลิปลงไปหมาดๆนะครับไม่เกิน สอง สาม คลิปที่แล้วนะครับเจ้า Apple Green ตัวสีทอง สองพัน วัตต์นะครับ Pure Sine Wave นะครับระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อ่าถ้าใครจำได้นะครับคงจะเห็นว่าผมซ่อมเสร็จนะครับทดสอบจ่ายโหลดนะครับแล้วก็ผมส่งลูกค้าไปแล้วนะครับปรากฏว่านะครับ อ่ามีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นลูกค้าบอกว่าเอากลับไปต่อแล้วนะครับ ต่อไฟถูกขั้วต่อแบตเข้าอ่าต่อด้วย power supply นะครับ ต่อเข้าปุ๊บนะครับควันขโมงเลยว่างั้นนะครับควันออกทันทีนะครับยังไม่ทันได้เปิดเครื่องด้วยซ้ำต่อเข้าแล้วควันออกเลยนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูกันว่าควันมาจากไหนนะเห็นไหม นี่ ฟึบ เห็นอะไรไหมนะครับคาปาระเบิดนะครับพวกนี้ต่อขนานกันอยู่มีทั้งตัวที่ยังไม่ระเบิดแล้วก็ตัวที่ระเบิด สองสาม ตัวนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ นะคาปาระเบิดมานะครับ นะ ทีนี้นะครับคาปาระเบิดได้ยังไงนะครับมันก็มีอยู่ สองอย่างนะครับหนึ่งคือไฟเข้าเกินนะครับผมถามลูกค้าแล้วต่อด้วย power supply บอกว่าต่อเข้ามาประมาณ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า โวลต์นะครับถ้า ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เครื่องระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ยังพอรับได้นะครับยังพอรับไหวยังพอรับได้ไม่เกินนะครับแต่ power supply ที่ลูกค้าใช้ผมอันนี้ไม่แน่ใจว่าดูโวลต์ที่ตัว power supply หรือได้ใช้มิเตอร์วัดก่อนหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวคุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับแต่นะครับเดี๋ยวผมจะมาวาดวงจรให้ดูนะครับไล่วงจรให้ดูว่านะครับถ้าคาปาระเบิดแบบนี้นะครับมีสาเหตุอะไรบ้างที่เป็นไปได้นะครับมีสาเหตุอะไรบ้างที่เป็นไปได้แล้วนะครับ ส่วนไหนบ้างที่อาจจะเสียหายนะครับ นะอาการนี้นะครับถ้าคาปาระเบิดอย่างนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับมันจะไม่เกี่ยวอะไรกับอย่างอื่นเลยไม่เกี่ยวกับวงจรอย่างอื่นนะครับที่ทำให้ระเบิดได้อย่างนี้ส่วนมากก็คือไฟเกิน ต่ออรองมาก็คือต่อสลับขั้วนะครับ แต่ Inverter ตัวนี้รุ่นนี้นะครับมันมีระบบป้องกันการต่อสลับขั้วอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะวาดวงจรให้ดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้นะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับ ว่านะผมก็ถามลูกค้าไปแล้วแหละแจ้งลูกค้าไปแล้วแต่ยังไม่ได้คำตอบว่าต่อไฟเกินไหมได้วัดไฟก่อนเข้าเครื่องไหมนะครับเพราะว่าต่อด้วย power supply นะ ก็ เดี๋ยว หากลูกค้าดูอยู่นะครับก็รบกวนนะครับใช้มิเตอร์ถ้ามีมิเตอร์ใช้มิเตอร์วัดที่ power supply ว่าออกมากี่โวลต์กันแน่นะครับทำไมมันคาปาระเบิดได้นะครับถ้าคาปาระเบิดอย่างที่บอกนะครับมันเป็นด่านแรกไฟเข้ามาก็คือเข้าคาปาเลยนะครับ ยังไม่เปิดเครื่องวงจรอื่นต่อให้วงจรอื่นช็อตมันจะไม่ได้เกี่ยวกับคาปานะครับเดี๋ยวผมจะเขียนวงจรให้ดูกันสดๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูวงจรแบบย่อๆนะครับ ก็คือผมได้ย่อทุกส่วนลงมาในวงจรนี้แล้วนะครับ อันนี้คือย่อนะ เอาคร่าวๆเอาภาพรวมนะครับ ที่จริงมันมีอะไรซับซ้อนกว่านี้เยอะนะครับ แต่ผมเอาที่หลักๆมานะครับ ก็คือไล่ตั้งแต่ Input เลย ตรงนี้นะครับเป็น Input ยี่สิบสี่ โวลต์เข้ามานะครับ ผ่านฟิวส์นะครับ ฟิวส์ก็คือจุดนี้ นะ เห็นไหม ฟิวส์เป็นแบบนี้นะครับอ่า ทีนี้ผ่านฟิวส์มาปุ๊บนะครับ จะเข้า capa นะครับ เข้า capa ทันที ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นไดโอดนะครับ เจ้าไดโอดตัวนี้ทำหน้าที่ป้องกันการต่อสลับขั้วนะครับ ไดโอดจุดนี้นะครับก็คือ นี่เอ่อมันจะอยู่ที่นี่นี่นี่ตรงนี้นะครับนี่ไดโอดตรงนี้จะค่อม capa อยู่นะครับ ก็คือต่อค่อมอยู่แบบนี้เลย ขนานอยู่แบบนี้เลยนะครับ ถ้ากรณีที่นะครับเราเอาบวกเข้าตรงนี้ปุ๊บนะครับ มันก็เข้า capa ขั้วบวกนะครับขั้วบวกจะไม่สามารถไหลผ่านมาขั้วลบได้เนื่องจากนะครับมีไดโอดตัวนี้ กั้นไว้อยู่นะครับ นะที่จริงมันก็ไหลผ่านไม่ได้อยู่แล้ว โดยตรงถึงไม่มีไดโอดมันก็ไหลผ่านไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่กรณีนะครับที่เราต่อสลับขั้วเอาบวกเข้าตรงนี้นะครับ บวกมันสามารถผ่านไดโอดตัวตัวนี้ไปหาขั้วลบได้ มันจะทำการลัดวงจรนะครับ ถ้าต่อแบตเข้า ถ้าไดโอดตัวนี้ช็อตปุ๊บนะครับฟิวส์ก็จะขาดก็เป็นการป้องกันระบบภายในส่วนอื่นๆนะครับ นะไดโอดตัวนี้เป็นตัวลัดวงจรนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราต่อกลับขั้วแล้วไม่มีไดโอดตัวนี้ ไฟก็สามารถผ่านเข้าไปได้ อย่างแรกที่จะพังก็คือ capa ส่วนต่อมาก็เป็นจำพวก MOSFET หรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับ นะก็ประมาณนี้วงจรที่วาดอย่างที่บอกเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ที่จริงมันเป็นหม้อแปลงแบบ full bridge มันซับซ้อนกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่อันนี้คือคร่าวๆนะ ทีนี้นะครับ อ่าเครื่องนี้นะครับ capa ตรงนี้ก็คือตัวนี้ที่มันมีปัญหานะครับ ถ้าเราต่อถูกขั้วนะครับ ถ้าต่อตัวนี้มีไดโอดอย่างที่บอกไว้แล้ว ถ้าต่อสลับขั้ววงจรมันจะลัดวงจรทันทีนะครับ ไดโอดตัวนี้จะบายพาสลง กาวนะครับทำให้ ไม่สามารถทำให้ capa มีปัญหาได้นะครับ ไฟไม่สามารถผ่านมาถึง capa ได้นะครับ แต่เครื่องนี้นะครับ capa ระเบิดมาแบบนี้นะครับ ไม่น่าจะใช่การต่อสลับขั้วนะครับ น่าจะเป็นการต่อ ถูกขั้วแต่ไฟเข้าเกินนะครับ capa ตัวนี้นะครับเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ capa ตัวนี้จะใช้สเปค สามสิบห้า โวลต์นะครับ นะสเปค capa ตัวนี้ สามสิบห้า โวลต์นะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เมื่อต่อเข้ามานะครับ ถ้าไฟเกิน สามสิบห้า นะครับ อาจจะ สี่สิบ โวลต์อะไรอย่างนี้ capa ตัวนี้จะมีปัญหานะครับ ไดโอดตัวนี้นะครับไม่สามารถป้องกันได้เนื่องจากว่าต่อถูกขั้วอยู่แล้วนะครับ ไฟก็สามารถเข้ามาถึง capa ได้นะครับ พอเข้ามาถึง capa ไฟเกินสเปคที่ capa รับได้นะครับ capa ตัวนี้ก็จะบวมแบบนี้อย่างที่เห็นเลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะชัวร์ว่าต่อไฟเข้าเกินนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดปัญหาจากส่วนอื่น มันจะไม่สามารถทำให้ capa ตัวนี้ บวมหรือระเบิดได้นะครับต่อให้ MOSFET ช็อตระเบิดตูมตาม capa ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับ capa เป็นด่านแรกที่ไฟเข้ามานะครับทีนี้ เมื่อเข้ามา capa แบบนี้แล้วส่วนอื่นส่วนไหนที่จะเสียหายอีกนะครับอาจจะนะ ส่วนนี้นะครับเมื่อเข้ามาถึง capa ส่วนที่จะรับไฟต่อไปจุดนี้นะครับนะขั้วบวกลบก็จะเข้าไปสู่นะครับภาคจ่ายไฟนะครับภาคจ่ายไฟย่อยนะครับรับไฟจากจุดนี้ไปใช้งานแต่นะครับภาคจ่ายไฟนะครับส่วนมากจะรับไฟได้ เล้งมันค่อนข้างที่จะกว้างอยู่แล้วรับไฟได้เกินสามสิบโวลต์สี่สิบโวลต์อยู่แล้วนะครับบางรุ่นนะนะครับรุ่นนี้ยังไม่เช็คว่า ใช้ ไอ ซี ธรรมดาหรือว่าใช้อะไรเป็น power supply นะครับทีนี้เข้าอะไรต่ออีกนะครับจาก จากเข้า power supply นะครับทีนี้ไป สู่ในส่วนของภาค MOSFET นะครับ MOSFET ภาคกำลังก็คือพวกนี้นะครับแต่สเปค MOSFET นะครับมันรับไฟได้เกินสเปคตัวนี้นะครับน่าจะราวๆหกสิบโวลต์นะครับหกสิบโวลต์แปดสิบโวลต์เกินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับ MOSFET จะยังไม่เสียนะครับไฟเข้ามาเกิน MOSFET แต่ MOSFET จะยังไม่เสียแต่ capa สเปครับได้แค่สามสิบห้าโวลต์ตัวนี้เรียบร้อยตัวนี้เสียช็อตไปก่อนนะครับก็คือระเบิดมาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเครื่องนี้นะครับค่อนข้างมั่นใจว่าจะต่อไฟเข้าเกินนะครับแต่เดี๋ยวต้องคุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าจะเอายังไงนะครับคือส่งไปแล้วแหละนะแต่เครื่องเพิ่งซ่อมไปนะครับ ถ้าต่อผิดลักษณะนี้ต่อไฟเข้าเกินลักษณะนี้ก็ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขประกันงานซ่อมนะครับว่าผมซ่อมคนละส่วนกันนะครับผมรู้สึกว่าเครื่องนี้จะซ่อมไปที่ภาคกำลังนะครับ MOSFET จะช็อตหรืออะไรประมาณนี้แหละนะครับจำไม่ได้เนาะ นี่นะครับ อ่าปรากฏว่ากลับมา capa ระเบิดซะงั้นนะครับออกคราวที่แล้วซ่อมภาค output นะครับเปลี่ยน ไอ จี บี ที นะไม่ได้เกี่ยวกับพวก ดี ซี to ดี ซี ด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าพูดปากเปล่ามันก็จะดูเลื่อนลอยก็มาทำวงจรให้เห็นกันแบบนี้เลยจะได้ชัดเจนนะถ้าไฟเข้าเกิน capa ระเบิดแบบนี้ไม่ต้องสืบนะครับรู้เรื่องนะครับแบบนี้โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่สนใจหรือสายช่าง หรือช่างช่างเราเองนะครับในวงการช่างเวลาเอากลับมาจะได้วิเคราะห์อาการถูกว่า ลูกค้าตอบผิดหรือเปล่าหรือเป็นที่ตัวเราเองเป็นตัวที่ช่างเองนะครับอันนี้ไม่ได้มาแก้ตัวนะครับแต่ มาสาธิตให้เห็นกันเลยนะครับว่าไฟมันไปยังไงมายังไงที่จะทำให้ capa ระเบิดได้นะครับถ้า ไอ จี บี ที ระเบิด MOSFET ระเบิดอันนั้นอีกคนละเรื่องเลยนะครับแต่อาการนี้กลับมา capa ระเบิดนะครับเพราะฉะนั้น ผมเช็คจุดอื่นแล้วนะ MOSFET ไม่ช็อตนะครับ ไอ จี บี ที ทุกอย่างไม่ช็อตนะครับแต่ capa ระเบิดมาเพราะฉะนั้นมันก็มีแค่ไม่กี่อย่างนะครับต่อสลับขั้วบอกแล้วเครื่องนี้ต่อสลับขั้วเป็นไปไม่ได้เพราะมีระบบป้องกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เหลืออย่างเดียวนะครับนี่เห็นไหม เหลืออย่างเดียวก็คือต่อไฟเข้าเกินนะครับ Inverter ส่วนมากมีระบบป้องกันการต่อกลับขั้วอยู่แล้วนะครับต่อกลับขั้วมันไม่ใช่ว่าแค่เปิดเครื่องไม่ติดนะมันอาจจะ ฟิวขาดนะครับอาจจะ spark แรงหน่อยถ้าต่อแบตนะครับมันก็จะฟิวขาดแล้วก็เต็มที่ไดโอดอาจจะช็อตยังไงก็ถ้าไดโอดช็อตมันก็ต้องส่งซ่อมอยู่ดีอาจจะไม่ใช่แค่ฟิวขาดแต่ถ้าโชคดีหน่อยไดโอดอึดนะครับอาจจะแค่ฟิวขาดถ้าต่อสลับขั้วถ้าใช้แบตนะครับนะโอเคนะครับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่านะครับผมจะเคลียร์กับลูกค้าได้นะครับโอเคสวัสดีครับ